ผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคงเดินหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
สวัสดีครับชาวสมุทรปราการทุกคน ขอเสียงให้กับหมอเอ็กซ์นพดลและทีมสอบจ.ของพรรคประชาชนอีกสักครั้งครับ สมุทรปราการพร้อมเปลี่ยนหรือยัง1 กุมภาพันธ์กาเบอร์ เสียงมาขนาดนี้เปลี่ยนแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านครับวันนี้ผมมาขึ้นเวทีในฐานะหัวหน้าพรรคอีกครั้ง ที่จังหวัดสมุทรปราการ ก่อนหน้านี้ล่าสุดครับ มากับหมอเอ็กซ์ ที่งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์พร้อมกับสส ของจังหวัดสมุทรปราการทุกเขตทั้ง8เขต งานวันนั้นบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น วันนี้กลับมาอีกครั้งบรรยากาศอบอุ่นเช่นเคย แต่มีอะไรเปลี่ยนไปครับพ่อแม่พี่น้อง วันนั้นฝุ่นยังไม่หนาเท่านี้วันนี้ฝุ่นหนาจนทุกคนต้องใส่แมสมาวางเวทีปราศรัยใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องครับ ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่อง ท้องถิ่น เล่าเรื่องที่พวกเราทำงานร่วมกับหมอเอ็กซ์ เล่าเรื่องที่จะบอกพ่อแม่พี่น้องว่าเราจะจัดสรรงบประมาณอบจ.สมุทรปราการที่ดีกว่าอย่างไร ผมขอเล่าเรื่องฝุ่นเล็กๆน้อยๆได้ไหมครับ เพราะมันเกี่ยวกับท้องถิ่นด้วย และมันเกี่ยวกับคนที่มาบอกว่าผู้นำฝ่ายค้านค้านอย่างเดียว เขาบอกว่าเราค้านอย่างเดียวแต่เราไม่ทำอะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้เห็น ว่าทีมงานของพรรคประชาชนเราทำมากกว่าที่เขาพูดครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าจะพูดถึงปัญหาเรื่องฝุ่น ผมสรุปได้ง่ายๆว่ามี3ระดับ ก็คือเรื่องระหว่างประเทศ เรื่องในประเทศและก็คือเรื่องในท้องถิ่น เรื่องในท้องถิ่นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าหมอ X จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างไร เรื่องระหว่างประเทศคือฝุ่นจากไหนครับ ฝุ่นข้ามพรมแดนใช่ไหมครับ เรื่องในประเทศมีฝุ่นจากไหนครับ ฝุ่นในไร่กับฝุ่นในนา เรื่องในท้องถิ่นมีฝุ่นจากไหนครับ ฝุ่นในป่าและฝุ่นในเมือง พ่อแม่พี่น้องครับเรื่องระหว่างประเทศฝุ่นข้ามพรมแดน ถามรัฐบาลทีไรเขาก็ตอบว่า รอพรบอากาศสะอาด รอแล้วรออีก พวกผมทราบครับเรามีสสพรรคประชาชนทำงานอยู่ในกรรมาธิการเดี๋ยวเราจะช่วยกันผลักดันเดี๋ยวจะเข้าสู่สภาใหญ่ในช่วงกลางกุมภานี้มาแน่ๆแต่ระหว่างก่อนหน้านั้นพวกเราสื่อสารพูดแล้วพูดอีกว่ามันมีมาตรการอะไรต่างๆที่เราสามารถทำได้ครับสสของพรรคประชาชนเรานำเสนอมาโดยตลอด2 วันที่แล้ว นายกเพิ่งออกข้อสั่งการจากต่างประเทศเข้ามาผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านายกสั่งการถูกหรือผิดเดี๋ยวไปเช็คข้อมูลดู นายกบอกว่า ต้องห้ามนำเข้าอ้อยเผา ไอ้พวกเราก็สงสัยถามว่ามีไหมนำเข้าอ้อยเผามีแต่มันมีกระติดเดียว มันไม่ได้เป็นปริมาณเยอะ ที่เป็นปัญหาฝุ่นข้ามพรมแดนจริงๆคือไร่ข้าวโพดครับพ่อแม่พี่น้องคือการนำเข้าข้าวโพด พวกเราสื่อสารมาโดยตลอดว่าเรามีช่องทางอื่นๆอย่างเช่น ใช้เรื่องของพรบควบคุมมาตรฐานสินค้าเกษตรในการนำเข้าส่งออก กำหนดมาตรฐานลงไปให้ชัดๆให้รู้ว่าจะนำเข้าข้าวโพดเนี่ยนำมาจากพิกัดไหน geolocation อยู่ที่ไหน จะได้รู้ว่าไร่ต่างๆเหล่านั้นเผาหรือไม่เผา อันนี้ประเด็นฝุ่นข้ามพรมแดน มาดูเรื่องในประเทศครับพ่อแม่พี่น้อง มีเรื่องฝุ่นในไร่กับฝุ่นในนา ฝุ่นข้ามพรมแดนนี่รัฐบาลทำช้าไปสักหน่อย ฝุ่นในไร่ รัฐบาลทำสายไปครับพ่อแม่พี่น้อง นั่นก็คือปัญหาไร่อ้อย เราเห็นหน้าข่าวใช่ไหมครับมีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไปจอดรถบรรทุกอ้อยเผาคาไว้อยู่หลายร้อยคัน เพราะก่อนหน้านี้แทนที่รัฐบาลจะเร่งออกมาตรการ กำหนดมาให้ชัดว่าเพดานการรับซื้ออ้อยเผาไม่ควรเกินเท่าไหร่ กำหนดมาให้ชัด ว่าราคาในการรับซื้ออ้อยสดเพื่ออุดหนุนเกษตรกรที่เขาต้องมีต้นทุนเพิ่มขึ้นโดยไม่เผาควรจะเป็นเท่าไหร่ มาตรการต่างๆเหล่านี้ควรจะออกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วสื่อสารให้ชัดเจนก่อนเปิดหีบ ไม่ใช่อยู่ดีๆเกษตรกรไม่ได้รับเงินอุดหนุน เขาสู้ต้นทุนไม่ได้เขาก็ต้องเผาพอเผาเสร็จแล้วเกิดปัญหาฝุ่นเกิดขึ้นแล้ววันดีคืนดีรัฐบาลมาบอกว่าขอความร่วมมือโรงงานไม่รับซื้ออ้อยเผา กลายเป็นว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ขายอ้อยไม่ได้ ปัญหาฝุ่นก็เกิดขึ้นไปแล้วนี่คือรัฐบาลดำเนินการสายเกินไป พ่อแม่พี่น้องครับ เรายังมีปัญหาฝุ่นในนา ฝุ่นในนาที่เราบอกว่ารัฐบาลวันนี้ทำงานน้อยเกินไป แทนที่รัฐบาลจะอุดหนุนเงินให้เปล่าอย่างเดียวกับพ่อแม่พี่น้องไร่ละพัน ทำไมรัฐบาลถึงไม่สนับสนุนเครื่องจักรให้ใช้การไถกลบแทนการเผาตอซังข้าว แล้วให้เงินอุดหนุนอย่างมียุทธศาสตร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาที่ไม่ได้ใช้การเผาประกอบกัน นี่คือสิ่งที่รัฐบาลดำเนินนโยบายคิดน้อยเกินไป ให้การสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องชาวนาน้อยเกินไปครับ ยังมีอะไรอีกที่รัฐบาลทำน้อยเกินไปบ้าง ข้อแรกเมื่อกี้ช้าเกินไปใช่ไหมครับ ข้อที่2สายเกินไปใช่ไหมครับ ข้อที่3เมื่อกี้มีเรื่องน้อยเกินไปในเรื่องของการสนับสนุน มีอะไรที่น้อยเกินไปอีก เรื่องนี้มี2ประเด็น เรื่องฝุ่นในป่า การจัดการไฟป่าครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับ เรื่องนี้ไฟป่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับท้องถิ่นของจังหวัดสมุทรปราการโดยตรง แต่ปัญหาเกี่ยวข้องกัน แล้วเดี๋ยวมีปัญหาฝุ่นในเมืองเดี๋ยวผมเล่าต่อ พ่อแม่พี่น้องครับ เรื่องฝุ่นในป่า การจัดสรรงบประมาณปีล่าสุดที่ผ่านมา ท้องถิ่นของงบประมาณไปพันกว่าแห่ง เพื่อจัดการไฟป่า ได้รับการจัดสรรงบประมาณกลับมาแค่90แห่งครับ งบประมาณไม่เพียงพอ ถามว่ารู้ไหม รู้สิ พรรคประชาชนเราอภิปรายเรื่องนี้มาโดยตลอด แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข สุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้อง เรื่องฝุ่นในเมือง ฝุ่นในเมืองเกี่ยวข้องยังไงกับอบจ.เกี่ยวข้องยังไงกับหมอ X ครับ พ่อแม่พี่น้องครับที่ผ่านมา เรามีอะไรเราส่งข้อเรียกร้อง รัฐบาลก็ทำช้าทำสายทำน้อยเกินไป แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ พ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรปราการ จะสามารถลงคะแนนให้กับหมอ X แล้วพิสูจน์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศเห็นว่า คะแนนเสียงของพวกเราในระดับอบจ.ช่วยแก้ปัญหาฝุ่นได้ไม่มากก็น้อย พ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อเช้าผมมีโอกาสไปร่วมหาเสียงที่อบจ.นนทบุรี มีนโยบาย100วันแรก ว่าเราจะเร่งรัดการศึกษาข้อบัญญัติอากาศสะอาด รัฐบาลยังผลักดันพรบอากาศสะอาดไม่สำเร็จแต่เราพร้อมจะศึกษาในเรื่องของข้อบัญญัติอากาศสะอาดที่ออกได้ทันทีในระดับอบจ.ผมย้อนไปสักนิดหนึ่งพ่อแม่พี่น้องหลายคนฟังอยู่ติดตามทางไลฟ์สดอาจจะมีข้อสงสัยเอ๊ะทำได้จริงหรือเปล่า ผมยืนยันว่าทำได้จริง เพราะก่อนหน้านี้สมาชิกสภากรุงเทพมหานครตั้งแต่พรรคก้าวไกลเราเคยผ่านข้อบัญญัติรถเมล์อนาคต ไปบินที่เรียบร้อยแล้วครับ เพียงแต่ยังบังคับใช้ไม่ได้ ยังไม่บังคับใช้ไม่ได้เพราะอะไรพ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับ เพราะกฤษฎีกาไม่ใช่ศาลนะครับไม่ใช่ศาลปกครองกฤษฎีกาให้ความเห็นว่า กรุงเทพมหานครไม่มีอำนาจ ถามว่าวันนี้ถ้าผู้บริหารคือหมอ X ผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า หมอ X พร้อมที่จะลงนามลงลายเซ็นให้กับข้อบัญญัติอากาศสะอาดเพื่อทำให้ฝุ่น PM 2.5 ในสมุทรปราการดีขึ้นแน่นอน พ่อแม่พี่น้องครับเรื่องนี้อยู่ที่เจตจำนงทางการเมืองอยู่ที่ความกล้าหาญของผู้บริหาร ในเมื่อข้อบัญญัติผ่านสภาท้องถิ่นมาแล้ว เหลือแค่ลายเซ็นของนายกเหลือแค่ลายเซ็นของผู้บริหาร แล้วเซ็นไปเกิดสมมติมีคนไปร้องที่ศาลปกครองว่าข้อบัญญัตินี้อบจ.ไม่มีอำนาจก็แค่ยกเลิกข้อบัญญัติทิ้ง เราไม่ได้มีความผิดอะไร แล้วทำไมเราเป็นตัวแทนที่มาจากประชาชน สมาชิกสภาเป็นตัวแทนจากประชาชนผ่านข้อบัญญัติมาแล้วแต่ผู้บริหารกลับไม่ลงนามเพราะฟังความเห็นของกฤษฎีกา ในทางกฎหมายกฤษฎีกาให้ความเห็นได้ครับ แต่จะผ่านไม่ผ่านจะเชื่อไม่เชื่อมันอยู่ที่เจตจำนงทางการเมือง อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างของปัญหาฝุ่นในเมืองครับที่ผมเชื่อว่า ถ้าอบจ.สมุทรปราการ พ่อแม่พี่น้องกาให้กับพรรคประชาชนทั้งจังหวัดไม่มากก็น้อยเราผลักดันการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ให้ดีขึ้นได้ที่สมุทรปราการครับ หมดเรื่องฝุ่นไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาดูกันต่อ ในเรื่องของงบประมาณของอบจ.สมุทรปราการแต่ก่อนไปที่งบประมาณครับผมมีบางสิ่งบางอย่างอยากให้พ่อแม่พี่น้องดูครับ ที่ผ่านมา เขามีการพูดว่าผู้นำฝ่ายค้าน ค้านอย่างเดียววันนี้ผมมีหลักฐานมาโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องดูครับ ใครที่ติดตามฟังไลฟ์สดอยู่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตรงศาลากลางจังหวัดตรงนี้สแกน QR code เข้าไปดูพร้อมๆกันครับผมทิ้งเวลาให้แป๊บหนึ่ง QR code ตรงนี้คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าพวกเราพรรคประชาชนทั้งระดับประเทศและระดับท้องถิ่น เราไม่ได้ค้านอย่างเดียวครับ แต่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอด ถามว่า QR code นี้เข้าไปแล้วมีอะไรครับ ข้างในครับพ่อแม่พี่น้องเป็นรายการชุดกฎหมายเปลี่ยนประเทศ ก่อนหน้านี้เราเคยเสนอเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรชุดแรกไป 40-50 ฉบับ ตอนนี้อยู่บนหน้าเว็บไซต์ 90 กว่าฉบับแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ถามว่า 90 กว่าฉบับตรงนี้มีอะไรเกี่ยวข้องกับอบจ.สมุทรปราการ มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตดีๆของชาวสมุทรปราการบ้าง เราอยากได้ขนส่งสาธารณะที่สะอาดทั่วถึง หมอนายกอบจ.จัดการสายรถเมล์ได้ ออกจากหน้าบ้าน มีระบบเส้นเลือดฝอยถึงรถไฟฟ้า เราอยากได้ไหมครับ ก่อนหน้านี้พรรคประชาชน เราเคยเสนอพรบขนส่งทางบก เพื่อกระจายอำนาจให้นายกอบจ.สามารถจัดการสายรถเมล์ในจังหวัดได้ แต่เสียดายถูกเขาปัดตกครับพ่อแม่พี่น้อง ถูกเขาปัดตก มีร่างกฎหมายอะไรอีกที่เราจะกระจายอำนาจให้นายกอบจ.ทำได้ ให้ท้องถิ่นทำได้ เราเคยเสนอพรบถนนครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกวันนี้ถนนหน้าบ้านลองเดินออกไปสิ เป็นหลุมเป็นบ่อ รู้ไหมต้องติดต่อหน่วยงานไหน บางเส้นเทศบาลดู บางเส้นอบต.ดู บางเส้นกรมทางหลวงชนบทดู บางเส้นกรมทางหลวงดู งงครับ งงไหม งง เราเคยเสนอร่างพระราชบัญญัติถนนครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อกระจายอำนาจให้ท้องถิ่น ถนนทุกเส้นในจังหวัดสมุทรปราการ ให้ท้องถิ่นเป็นคนดูแล ให้นายกที่มาจากการเลือกตั้งเป็นคนดูแล ดีไม่ดี แต่เสียดายเขาปัดตกอีกแล้ว มีเรื่องอะไรอีกครับ กฎหมายที่เราเสนอสู่สภาผู้แทนราษฎร เพื่อกระจายอำนาจให้ท้องถิ่น ให้สอบจ.ให้นายกที่จะถูกเลือกมากับมือ มีอำนาจแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ อำนาจในการจัดการที่ดิน ปัญหาหน้าบ้านของพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ พ่อแม่พี่น้องอยากได้น้ำไหลแรงๆทางสะดวกไฟส่องสว่างไหม เราเสนอร่างประมวลกฎหมายที่ดินเข้าไปครับเพื่อแก้ปัญหาหน้าบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน หลักใหญ่ใจความของกฎหมายฉบับนี้คือการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นกระจายอำนาจให้นายกอบจ.กระจายอำนาจให้นายกเทศบาลนายกอบต.เพื่อให้ท้องถิ่นเข้าไปแก้ไขปัญหาหน้าบ้านต่างๆเหล่านี้ ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้โดยสะดวก เพราะหลายๆครั้งเวลาเราเจอปัญหาแบบนี้น้ำไม่ไหลถนนเป็นหลุมเป็นบ่อไฟก็ไม่สว่าง แถมบางที่มีปัญหาลักลอบทิ้งขยะ กองขยะข้างทางอยู่บนที่ดินใครก็ไม่รู้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาเป็นปัญหามลพิษอีก ไปติดต่อเทศบาลหลายๆครั้งเขาตอบกลับมาว่า ไม่ใช่ที่ดินหลวงเข้าไปยุ่งไม่ได้ เราก็เลยเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายที่ดิน โดยที่ไม่เป็นการละเมิดสิทธิกรรมสิทธิ์ใดๆของเจ้าของที่ดิน เพียงแต่ให้อำนาจท้องถิ่นอย่างอบจ.และเทศบาล เข้าไปแก้ไขปัญหาหน้าบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ กฎหมายดีๆแบบนี้ ดีไม่ดี แต่ ปัดตกอีกแล้ว แหมรู้กันรู้คำตอบล่วงหน้า มีเรื่องอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดการพื้นที่สีเขียวอยู่ในนโยบายของหมอเอ็กซ์ด้วย เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดการผังเมือง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมือง ประเทศไหนๆก็ตามที่เจริญแล้วครับ ผู้บริหารสูงสุดในจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้ง เขามีอำนาจในการจัดรูปที่ดิน มีอำนาจในการเวนคืนที่ดินอย่างเป็นธรรม ให้กับพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดได้เอง ทุกวันนี้กฎหมายประเทศไทยรวมศูนย์ครับ วันนี้ถ้าหมอ X มีโครงการดีๆ อยากจะพัฒนาที่ดินในจังหวัดสมุทรปราการ นู่นต้องมีเส้นสายวิ่งไปถึงครม.วิ่งไปถึงนายก เพราะการเวนคืนที่ดินต้องให้ครม.เป็นคนอนุมัติ ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง หรือนายกอบจ.ผู้บริหารสูงสุดที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่มีอำนาจครับพ่อแม่พี่น้อง เราเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายที่ดิน เพื่อกระจายอำนาจให้ผู้บริหารสูงสุดในจังหวัด สามารถจัดการที่ดินในจังหวัดได้เองอย่างเป็นธรรม แต่ ตีตกอีกแล้ว เสียดายเนาะ ตกลงใครเป็นฝ่ายค้านกันแน่ ใครเป็นฝ่ายค้านกันแน่ ค้านคุณภาพชีวิตดีๆ ค้านการกระจายอำนาจ ค้านการพัฒนาจังหวัด ไอ้กฎหมายแบบนี้ทำไมตีตกทุกฉบับ ผมก็ไม่เข้าใจ พ่อแม่พี่น้องครับ นอกจากเรื่องผลงาน นอกจากเรื่องการพิจารณากฎหมายในสภาของพรรคประชาชนในระดับประเทศ ผมมีความเชื่อมั่นว่าสอบจ.พรรคประชาชนจังหวัดสมุทรปราการรวมถึงหมอ X เราจะจัดสรรงบประมาณได้ดีกว่าครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าผมลองถาม ปัญหาที่พ่อแม่พี่น้องในจังหวัดสมุทรปราการต้องเจอ ปัญหาที่มันเป็นเรื่องผิดปกติ แต่เราเจอจนชิน จนเฉยชา จนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว มีอะไรบ้าง เมื่อกี้หลายๆคนพูดมาแล้ว เรื่องบ่อขยะ แพร่กษาขยะล้นเมืองหนึ่งปัญหาละ อย่างที่สองมีเรื่องปัญหาอากาศ มีเรื่องปัญหามลพิษ พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับ จังหวัดสมุทรปราการมีเรื่องร้องเรียนปัญหามลพิษติดอันดับ ท็อป 5 ของประเทศเกือบทุกปี เรายังมีปัญหาอะไรครับ เมื่อกี้มีการพูดถึงค่าโง่คลองด่าน 30,000 ล้าน ใช่ไหมมีการพูดถึงเรื่องเสาไฟกินรี มีการพูดถึงตลาดท้ายบ้าน800 ล้าน เราเห็นภาพข่าวต่างๆเหล่านี้จนชิน ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าออกไปเลือกก็เหมือนเดิม ทำให้ จังหวัดสมุทรปราการดีกว่านี้ไม่ได้หรอก นี่คือความผิดปกติคือปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่ผ่านมาที่เราเจอจนเป็นเรื่องปกติในจังหวัดสมุทรปราการ ยังไม่นับเรื่องที่เพื่อนๆหลายๆคนออกมาพูดบนเวทีแห่งนี้ว่าเขาเริ่มยิงกระสุน เขาเริ่มยิงกระสุน จริงเท็จอย่างไรไม่รู้แต่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตรงนี้เราไม่ทำแบบนั้นใช่ไม่ใช่ ยังมีปัญหาอีกหลายๆเรื่องครับพ่อแม่พี่น้อง ปัญหาด้านการศึกษา จังหวัดสมุทรปราการทั้งๆที่เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพ เรามีจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมมากเป็นอันดับหนึ่ง เรามีรายได้ต่อหัวประชากรสูงเป็นอันดับ9อยู่อันดับต้นๆของประเทศเรามีการคมนาคมขนส่งที่ครบเครื่องสนามบินสุวรรณภูมิก็อยู่ที่นี่ แต่ปัญหาด้านการศึกษาของลูกหลานของพวกเราครับ ระดับการพัฒนาของเด็กปฐมวัย0ถึง5ขวบ เราอยู่อันดับที่45ไม่เพียงเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้องอนาคตของลูกหลานเรา มีจำนวนเด็กเยาวชนน้องๆเด็กนักเรียนเพียงแค่1ใน4ที่ได้รับการศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและอาชีวศึกษา ปัญหาต่างๆเหล่านี้ ผมไม่เชื่อว่าเป็นเพราะปัญหาจากพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดสมุทรปราการแต่เกิดจากการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ถูกต้องครับ ถามว่าไม่ถูกต้องอย่างไรถามว่าหมอ X จะแก้ยังไงถามว่าสอบจ.จากพรรคประชาชนจะเข้าไปแก้ไขอย่างไร ผมมีแผนภาพหน้าถัดไปให้ดูครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ วันเสาร์หน้านี้1 กุมภาที่จะถึงนี้ ปากกาในมือของทุกท่านมีมูลค่าเท่าไหร่ 10,000 ล้านบาท 10,000 ล้านบาท นั่นเป็นเพราะว่าเราบริหารอบจ. 4 ปี งบประมาณอบจ.สมุทรปราการในแต่ละปีแต่ละปีเท่ากับ 2,500 ล้านครับ พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับว่าในปีงบประมาณ 2567 ส่วนใหญ่ของงบประมาณ 2,500 ล้านบาทนั้นเอาไปใช้กับอะไร อยู่บนแผนภาพนี้ครับซ้ายมือสุดของทุกท่าน กราฟแท่งสีน้ำเงิน 1,200 กว่าล้าน 50% ไปลงกับงานก่อสร้างและการโยธา พูดง่ายๆเอาไปทำถนนเอาไปก่อสร้างอาคาร แล้วสิ่งที่เป็นลำดับรองลงมาก็คืองบกลางแผนงานบริหารทั่วไปแผนงานการรักษาความสงบภายใน แล้ว งบประมาณจัดการศึกษา งบประมาณด้านสาธารณสุขงบประมาณด้านสิ่งแวดล้อมที่ผมบอกไปแล้วว่าเป็นปัญหาหลักๆของชาวสมุทรปราการไปไหนหมด นู่น อยู่ขวามือสุดของกราฟครับ งบประมาณการศึกษาเท่าไหร่ครับจาก 2,500 ล้าน75 ล้านบาท 3% เมื่อกี้สร้างถนนเท่าไหร่นะ50การศึกษา 3% ตัดถนนให้อนาคตที่ดีกว่าของใคร คิดเอาเอง ตัดถนนให้อนาคตที่ดีกว่าของใครคิดเอาเอง แต่การศึกษาให้อนาคตที่ดีกว่าของลูกหลานใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องครับปัญหาด้านระบบสาธารณสุขการดูแลผู้สูงอายุ จังหวัดสมุทรปราการมีจำนวนผู้สูงอายุ 200,000 กว่าคน งบประมาณด้านสาธารณสุขนี่อยู่ฝั่งนี้อีกแล้วขวาสุดถ้าไปดูในวงกลมคือไม่เห็น มันแค่เปอร์เซ็นต์ 2% ไอ้วงกลมนี่มันเห็นแค่4อันแรก ไอ้ที่เหลือการศึกษาสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมต่ำ 3% หมดครับ ต่ำ 3% หมด หมอเอ็กซ์คนนี้แหละเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ มีนโยบาย1หมู่บ้าน1นักบริบาลชุมชนดูแลผู้สูงอายุดูแลคนพิการอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมดีไม่ดี พ่อแม่พี่น้องครับ ยังมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ผมไม่ต้องพูดยาว เดี๋ยวเรามีนโยบายในการทำเรื่องโรงเผาขยะชุมชน แต่ผมพูดสั้นๆครับวันนี้ ปัญหาขยะล้นเมืองของจังหวัดสมุทรปราการเกิดจากอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง เรามีปริมาณขยะสะสมมากเป็นอันดับที่1ในประเทศคือ 1.2 ล้านตัน เกิดจากที่ผ่านมาเราบริหารจัดการไม่ครบทั้งระบบปริมาณขยะในแต่ละวัน 3,000 ตันเราจัดการได้แค่500แล้วมันจะไปพอได้ยังไง เกิดจากอะไรครับย้อนกลับไปดูกราฟนี้อีกทีสิ่งแวดล้อมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้นขวามือสุด มองไม่เห็นในแผนภาพวงกลม ดังนั้นถ้าใครมาบอกว่าปัญหาต่างๆในจังหวัดสมุทรปราการไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอากาศไม่สะอาดเรื่องขยะล้นเมืองเรื่องการศึกษาของลูกหลานที่ยังไม่ดีพอการดูแลผู้สูงอายุที่ยังไม่ทั่วถึงโอ้ยแก้ไม่ได้หรอกไอเด็กรุ่นใหม่ ผมยืนยันว่าแก้ได้ แก้ยังไงไปดูกันครับพ่อแม่พี่น้อง สไลด์หน้านี้จะบอกกับทุกท่าน นี่คือสัดส่วนการจัดสรรงบประมาณที่ทีมหมอ X ทีมสอบจ.จากพรรคประชาชน เราคิดวิเคราะห์และออกแบบนโยบายมาอย่างดีแล้ว เปลี่ยนวงกลมเมื่อกี้ ที่การศึกษาสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมมองไม่เห็น ต่ำ 3% หมดเราเปลี่ยนใหม่ครับ นี่คือการจัดสรรงบประมาณที่ให้ความสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดสมุทรปราการปัญหาที่เราเจออยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมการศึกษาสาธารณสุขและปัญหาปากท้องใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องครับ สไลด์ที่อยู่ด้านหลังผมนี้คือข้อยืนยันว่าพวกเราพร้อมทำงานพวกเราพร้อมในการสร้างการเปลี่ยนแปลง วันที่1 กุมภาพันธ์นี้ครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากปลายปากกาของท่าน จะมีมูลค่าสูงถึง 10,000 ล้านบาท ปลายปากกาของท่าน จะไม่ได้หมายถึงการขีดเส้นสองเส้นเป็นรูปกากบาทในช่องสี่เหลี่ยม แต่หมายถึงการขีดเส้นความปกติใหม่ในสังคมนี้ ขีดเส้นความปกติใหม่ให้กับปัญหาที่เราพบเจอในจังหวัดสมุทรปราการที่มันเป็นเรื่องผิดปกติ พ่อแม่พี่น้องครับ พรรคประชาชนต่อจากนี้ในทุกจังหวัด พวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศไทยให้รัฐไทย รับประกันความสุขสมบูรณ์ของพ่อแม่พี่น้องทุกคน และเราจะทำอย่างนั้นได้ต้องเริ่มต้นที่ท้องถิ่นต้องเริ่มต้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับ1 กุมภาพันธ์นี้ปลายปากกาของทุกท่าน ที่จะกากบาทลงในช่องเบอร์ 3 ให้กับหมอ X กากบาทลงในช่องผู้สมัครสอบจ.จากพรรคประชาชนทุกคน จะไม่ใช่เพียงเวลาแค่5 วินาที แต่เป็นเวลาต่อจากนี้อีก10 ปี 20 ปี 30 ปีที่จะเป็นอนาคตที่ดีกว่าของลูกหลานของทุกท่าน ผมขออย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง เราเหลือเวลาอีกไม่นาน7 วันต่อจากนี้ ช่วยกันบอกต่อช่วยกันสื่อสารออกไปดังๆครับ1 กุมภากาเบอร์1 กุมภากาเบอร์ เพื่อทำให้อบจ.สมุทรปราการดูแลประชาชนทุกคนทั่วถึงเท่าเทียมดีไม่ดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมมีประโยคสุดท้ายที่อยากสื่อสารถึงพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ทุกคน การเลือกตั้งวันเสาร์หน้านี้จะไม่ได้หมายถึงแค่อนาคตของชาวสมุทรปราการอย่างเดียวเท่านั้น แต่หมายถึงอนาคตของลูกหลานของประชาชนคนไทยทุกคน เราต้องการพิสูจน์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเห็นครับ งบประมาณอบจ.ทั้งประเทศในแต่ละปีแต่ละปี 4 ปีข้างหน้ารวมเป็นมูลค่า 300,000 ล้านบาทนะครับพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดสมุทรปราการที่พ่อแม่พี่น้องเคยมอบความไว้วางใจด้วยความภาคภูมิใจ เลือกสสพรรคก้าวไกลเข้ามาทั้ง 8 เขตถมสีส้มมาทั้งจังหวัดในการเลือกตั้งปี 66 ขออีกหนึ่งครั้ง ถมสีส้มทั้งจังหวัดให้กับการเลือกตั้งอบจ.จังหวัดสมุทรปราการได้ไม่ได้ เพื่อเปลี่ยนแปลงให้ประเทศไทยดีกว่านี้ได้ไม่ได้1 กุมภากาเบอร์ 1 กุมภากาเบอร์ กาพรรคประชาชน อบจ.สมุทรปราการดีกว่าเดิมแน่นอนขอบคุณครับ
ขอเสียงดังๆให้กับหัวหน้าพรรคประชาชน เท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ